สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยากจะมาบอกเล่าประสบการณ์ ในการปลูกข้าวญี่ปุ่นนะครับพันธุ์โคชิฮิคารินะครับ ผมได้ทดลองทำเป็น2แปลงครับคือปลูกข้าวญี่ปุ่นแล้วก็พันธุ์ข้าวขาวเจ้าพื้นนุ่ม พันธุ์ RJ44 นะครับ เราปักดำเมื่อวันที่7พฤษภาคมนะครับ แต่สิ่งที่พบปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับข้าวอายุได้ประมาณสัก20วัน นะครับ หนอนก็ลงมากินนะครับนี่ครับ ข้าวญี่ปุ่นเฮี้ยนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงที่ปลูกข้าว RJ44 นะครับว่าหนอนกินเหมือนกันไหม หรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับเนี่ยครับแทบไม่เหลือครับโคลนเลยครับ เนี่ยครับ ข้าวญี่ปุ่นที่เรา นะครับ ปักดำเอาไว้นะครับตอนนี้ก็ ผมใช้วิธีการจัดการหนอนโดยการปล่อยเป็ด นะครับลงมากินหนอนก็น่าจะหมดแล้วนะครับที่แรกตอนปักดำใหม่ๆไม่ได้ปล่อยเป็ดลงมาเนื่องจากว่า กลัวว่าจะมาเหยียบย่ำต้นข้าวนะครับกะว่าข้าวให้1เดือน ปล่อยเป็ดลงมากินแต่ปรากฏว่าพอมาดูข้าวนะครับ อายุได้ประมาณ20วัน เพราะว่าหนอนกินซะเกลี้ยงเลยนะครับ เนี่ยครับก็เลยต้องรีบปล่อยเป็ดลงมา จัดการนะครับตอนโน้นผมก็เพาะกล้าไว้นะครับเพื่อเอาไว้ แซมต้นข้าวที่น่าจะตายอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะไปดูข้าว พันธุ์ RJ44 นะครับ ว่าจะมีข้อแตกต่างกันอย่างไรครับ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์ RJ44 นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับหนอนก็กินเหมือนกันครับ แต่ว่ากินไม่ได้มากนะครับกินไม่ได้จนเหี้ยนเหมือนข้าวญี่ปุ่นพันธุ์โคชิฮิคาริ นะครับยังพอมีให้เห็น แต่กอนะครับแล้วก็มีใบเหลืออยู่บ้างนะครับแต่ถามว่ากินไหม กินนะครับนี่ครับใบก็เหี้ยนเหมือนกันแต่กินไม่มากครับกินไม่มากไม่เหมือนข้าวญี่ปุ่นนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่านะครับ ข้าวญี่ปุ่นนะครับเขาจะ ถือว่าเป็นข้าวต่างถิ่นแล้วก็อาจจะไม่ทนต่อพวกโรคแมลงหรือว่าพวก หนอนแมลงหนอนผีเสื้อเนี่ยเขาจะชอบเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่า เขาอาจจะมีกลิ่นที่ดึงดูดพวกเขานะครับ ก็ขอแนะนำนะครับผมคิดว่าน่าจะ ไม่ควรจะปักดำข้าวญี่ปุ่นก่อนเพื่อหรือปักดำพร้อมกับข้าวอื่นน่าจะปักดำข้าวอย่างอื่นไปก่อน นะครับแล้วค่อยปักดำข้าวญี่ปุ่นทีหลังเพื่อเป็นตัว ลดแรงดึงดูด ของแมลงต่างๆนะครับ ก็จะ ได้ผลถ้าท่านคิดจะ ปักดำข้าวญี่ปุ่นผมแนะนำให้ นะครับปักดำได้แต่ควรจะเป็นหลัง จากเราที่หว่านหรือปักดำแปลงข้าวพันธุ์พื้นบ้านพื้นเมืองเราไปก่อนข้าวที่เลยใช้ในพื้นข้าวที่เคยใช้ในพื้นที่ไปก่อน หลังจากนั้นเราค่อยนะครับ ปักดำข้าวญี่ปุ่นลงไปก็จะช่วยได้ แล้วถ้าท่านไม่อยากที่จะใช้ยาฆ่าแมลงก็ เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเอาไว้ในทุ่งนาจะช่วยจัดการหนอนได้นะครับแต่ก็ควร มีเวลามาดู เรื่อยๆครับถ้ามีหนอนก็ต้องรีบปล่อยเป็ดลงไป อันนี้ผมปล่อยไว้นานเกินไปก็เป็น บทเรียนนะครับว่า ถ้าเรา ไม่ได้มาดูแลเนี่ยนะครับอาจจะมีช่วงที่หนอนลงคือช่วงเวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียวนะครับอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยนะครับที่เราไม่ได้มาดูเนี่ยปรากฏว่าหนอนกินซะใบโกรนเลยนะครับใบข้าวเรานะครับอันนี้ก็เป็ดลงไปซะนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับหนอนไม่มีแล้วนะครับหลังจากที่ปล่อยเป็ดมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง หนอนเกลี้ยงหมดแล้วครับเดี๋ยวข้าวก็คงจะแตกกอตอนนี้กำลังเร่งระบายน้ำอยู่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม DIY KASET ครับสวัสดีครับ